สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พามาตรวจเช็คนะครับแอร์นะครับ อาการคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ พัดลมระบายความร้อนทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าอาการนี้อะไรเสียนะครับ ครับอาการลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นไปได้ว่า cap อาจจะเสีย หรือว่าคอมอาจจะเสียนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นแม็กก็ได้แต่ สถานการณ์นี้แม็กดูแล้วน่าจะไม่เสียนะครับ เพราะว่ามันสั่งให้ตัว พัดลมคอยล์ร้อนหมุนแล้ว แปลว่าไฟที่จ่าย มาจากตัวคอยล์เย็นมาสั่ง magnetic magnetic ทำงานแล้วนะครับ เพราะพัดลมหมุนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คตัว cap แล้วก็ตัวคอมเพรสเซอร์กันนะครับ ว่าอะไรมันเสียแน่นะครับ ทีนี้วิธีการวัดตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ คือเรา ปลดสายของคอมเพรสเซอร์มาทั้งสามสายสามเส้นนะครับ คอมเพรสเซอร์จะมีสามเส้นนะครับ ที่เข้าหัวหลักคอมนะครับ เราก็ทำการวัดเลยครับ ทีละเส้นนะนี่หนึ่งจุดสาม ตัวนี้หนึ่งจุดสาม ตัวนี้สองจุด หก สองจุดเจ็ดนะครับ แปลว่า ตัวขดลวดยังไม่ขาดนะครับ ยังดีอยู่นะครับ ทีนี้เราก็วัดเทียบกาวนะครับ จับที่สายเส้นหนึ่งแล้วก็อีกเส้นหนึ่งวัดที่โครงกาว โครงเหล็ก ของคอมเพรสเซอร์ได้เลยนะครับ วัดทุกขดดูนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ แสดงว่าคอมตัวนี้ยังไม่ลงกาวนะครับ ก็จะมีอีกเคสหนึ่งนะครับ ถ้าในกรณีเราวัดตัวโอห์มขดลวดของตัวคอมเพรสเซอร์แล้วปกตินะครับ แล้วก็ไม่ลงกาว แต่คอมสตาร์ทไม่ออกก็อาจเป็นไปได้นะครับ ว่าคอมล็อกนะครับ สตาร์ทไม่ออกนะครับ ทีนี้แต่เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะลองมาเปลี่ยน cap สตาร์ทดูก่อนนะครับ ว่ามันจะสตาร์ทได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ก็หลังจากที่ผมเปลี่ยน cap สตาร์ทไปนะครับ ก็ลองทำการเปิดนะครับ ตัวคอมก็ ไม่ทำงานเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะนี้ก็คือ คอมล็อกนะครับ ตัวพัดลมทำงาน ปกตินะครับ พัดลม ระบายความร้อน แต่ตัวคอมพยายามสตาร์ทอยู่นะครับ เดี๋ยวรอฟังนะครับ เห็นไหมครับ คอมเพรสเซอร์พยายามสตาร์ทอยู่นะครับ แต่สตาร์ทไม่ออกนะครับ อาการนี้ก็คือคอมล็อกนะครับ คอมเพรสเซอร์เสียแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ทำการ แจ้งลูกค้าแล้วก็เสนอราคาเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็มาเป็นแนวทางในการตรวจเช็คนะครับสำหรับช่างมือใหม่หรือว่าเพื่อนช่างนะครับ เพื่อเช็คอาการเสียของอตัวแอร์นะครับ ในกรณีที่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ สำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ